สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา MINDCLAZZ
ครับแนะนำตัวกันหน่อยครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ Great MINDCLAZZ นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Ployfon MINDCLAZZ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Clear MINDCLAZZ ค่ะ
สวัสดีค่ะ PimU MINDCLAZZ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้มาแสดงที่นี่เป็นครั้งแรกเป็นยังไงมีความรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตื่นเต้น
กล้องเยอะมากค่ะ
แล้ววันนี้แบบมาไม่ครบทีมด้วย ใช่ ก็เลยแบบแอบตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่าแบบกระทันหันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าแบบวันนี้เต็มที่เนาะ
เต็มที่ค่ะ
ใช่ค่ะเต็มที่
ซ้อมกันมา เพลงอะไรบ้างที่วันนี้มาแสดง
ก็วันนี้นะคะ ก็มีเพลงตัวเองสองเพลงนะคะ ก็คือเพลงแรกนะคะ ก็คือเพลง
พูดได้ไหมค่ะ
พูดได้ไหมค่ะ แล้วก็เพลงที่สองก็เพิ่งปล่อยออกไปเป็นซิงเกิลที่สองของพวกเรานะคะ ก็คือชื่อว่าเพลงก็ฉันน่ะแอบชอบค่ะ
ครับเรียกได้ว่าแบบที่ตะลึงมากเลยเปิดฉากแรกมามีน้องคนหนึ่งนอนอยู่
หนูเองค่ะ หนูเอง
เออ
ใช่จริงๆอ่ะต้องมีคู่ขาหนูนอนเขานั่ง ใช่
อ๋อจริงๆเรามีน้อง
ใช่ฟีเม่จะนั่งด้วยค่ะ ใช่ใช่
เรียกได้ว่าแบบงงมากเลยแบบโอ้โห เรียกได้ว่าการออกแบบดีไซน์ภาพที่นี่ใครเป็นคนออกแบบให้นะ
ครูแชมป์ค่ะ DP
เป็นครูสอนเต้นใช่ค่ะ เป็น
DP Studio
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆเราซ้อมยากไหมเราซ้อมหนักไหม
ก็ซ้อมค่อนข้างหนักค่ะ
ถามคนนี้ดีกว่าถามคนนี้ค่ะ
ทางคนนี้ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ซ้อมหนักมากค่ะ
เพราะว่าท่าค่อนข้างยากมากๆเลยค่ะสำหรับเพลงแรกค่ะ
ซึ่งถ้าใครอยากไปเห็นนะคะ ว่าถ้าเต้นยากแค่ไหนก็ไปดูได้ใน YouTube Channel MINDCLAZZ นะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเต้นเพลงแรกยากจริงๆค่ะ เราทุ่มทุนกันมากจริงๆ
ใช่ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ MINDCLAZZ ค่ะ
เรียกได้ว่าซ้อมยากจริงแล้วเราแบ่งเวลาเรียนกับแบ่งเวลาการซ้อม
อย่างของหนูสองคนยังเรียนอยู่ก็ต้องเรียนไปด้วย แล้วก็แบบว่าทำตรงนี้ไปด้วยส่วนพี่สองคนก็คือจบแล้วก็คือทำงาน แล้วคือเวลาเลิกอะค่ะ เวลาแต่ละคนจะไม่ตรงกันค่ะ แล้วเราจะต้องแบบซ้อมมืด เพราะว่ากว่าจะเลิกงานกว่าจะเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเบียดซ้อมก็คือ2 ทุ่มขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเล่นกว่าจะเลิกก็แบบดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็สู้ค่ะ
แล้วช่วงภาวะโควิดแบบนี้เราต้องเรียนออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราซ้อมเต้นกันยังไง
ก็
ก็
เราก็ใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าล้างมือบ่อยๆ ใช
ตรวจ ATK
่
จมูกคุณแล้วค่ะตรวจจนจมูกคุณแล้ว
ก็คือมาเจอกันแล้วก็ซ้อมเต้นกัน
มาเจอกัน
ใช่ค่ะ
แล้วเรียกได้ว่าเราต้องระวังด้วยเรียนด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเราแบ่งเวลายังไง
อืม
ก็ถ้าเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็น
มนุษย์ทำงาน
ทำงานค่ะ ก็จะเป็นแบ่งเวลาตอนที่เราเลิกงานค่ะ ก็มาซ้อมใช่ก็รีบมาซ้อมเต้น ค่ะ
ค่ะ อย่างฝั่งหนูก็เป็นเรียนเนาะก็เป็นเรียนออนไลน์ก็เลยไม่หนักมากในช่วงนี้
เรียนออนไลน์ มันก็ดีนิดนึงใช
แต่ว่าเทอมห่น้าเนี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นเรียน onsite แล้วก็คือ
ก็ต้องจัดกันใหม่ต้องจัดกันใหม่ใช่ค่ะจัดเวลา
รอดู
เรียกว่า
กันใหม่
สนามอยู่เนาะแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
ถ้าเจอกันเนี่ยแบบเราจะแบบ เล่นเล่นกันมากกว่าซ้อมหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
ยซ้อมเราซ้อมจริงจังค่ะแต่ว่าไม่ดุนะคะซ้อมไม่ดุใช่ไม่ดุ
เรียกได้ว่าซ้อมไม่
ไม่ดุค่ะน่ารักมาก
ก็คือ เล่นเล่นเป็นเล่นจริงจังเป็นจริงจังค่ะ
ใช่จริงจังเป็นจริงจัง
ใช่
เรียกได้ว่าถ้าแบบเรียกได้ว่าพูดถึงเพลงใหม่หน่อยว่าเป็นยังไง
ค่ะ
อ่า
บ้างเพลง
ก็จะแบบว่าน่ารักสดใสแบบตามชื่อเพลงเลยค่ะ ก็ฉันนะแอบชอบค่ะ ก็เหมือนเราแอบชอบใครคนนึงเนาะแล้วก็แบบไม่กล้าบอกเขาอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบเป็นเพลงนี้ช่วยสื่อออกไปค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะแตกต่างจากเพลงแรกอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะเพลงแรกเพลงพูดได้ไหมก็คือจะเป็นแบบว่าแมนแมนเท่ๆแบบ
ใช่ อืม
ใช่แนวเต้นไปเลย
พูดสักทีเธออะไรอย่างงี้เพลงนี้ก็โอ๊ย
ซึ่งแบบมัน contrast กันมาก ๆค่ะ
ขอท่อนฮุกนิดนึงแล้วท่าเต้น
อ่า
ก็ฉันนะแอบชอบ อ๋อ
อ๋อ เต้นยังไงเหรอ
หนึ่ง
ร้องก่อนไหม
เอาเป็นร้องนะคะ
ร้องพร้อมเต้นเหรอ
หนึ่งสอง
อ่ะลองก่อน
โอเคค่ะ หนึ่งสองสามก็ฉันนะแอบชอบเธอมาสักพักใหญ่
หนึ่ง
ไม่ไหวอยากเจอหน้าเธอคงเป็นลมไปทุกที อาการใจบางหวั่นไหวเมื่อไหร่ที่เรามาใกล้กัน ก็ฝันเธอลอยไปไกล
เย้
ประมาณนี้ค่ะถ้าใครอยากฟังก็ต้องไปดูใน
ประมาณนี้แล้วกัน
YouTube นะคะ
ถูกไป
MINDCLAZZ ค่ะ
มาก
เรียกได้ว่าแบบ
เก่งมาก
สดใสน่ารักแน่นอนแล้วยังไงเอ่ยถ้าเกิดจะติดตามผลงานน้อง
อ่ะก็สำหรับช่องทางการติดตามของพวกเรานะคะ มีแทบทุกแพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage เนาะของพวกเราเอง แล้วก็ Facebook ของหลัก Official ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี Instagram มี Twitter มี TikTok นะคะ มีอีกไหมมีอีกไหม มี ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถ search ชื่อพวกเรานะคะ ตามด้วย MINDCLAZZ MINDCLAZZ ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ๆว่าถ้างานถัดไปยังไงก็ติดตามในช่องทางนี้เลย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ